สวัสดีครับ สารพันพัฒนาวันนี้เรายังคงค้นหาเรื่องราวที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดยะลาครับ คราวนี้มาว่ากันด้วยเรื่องของตลาดสินค้าฮาลาลกันบ้างครับ ทราบหรือไม่ครับว่าในแต่ละปีตลาดฮาลาลมีมูลค่าสูงขนาดไหน ทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญต่อตลาดนี้ ในยุค New Normal ผู้บริโภคต้องการอาหารปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ฮาลาลคือคำตอบนั้น เพราะกระบวนการตั้งแต่การเลี้ยง การปลูก การแปรรูป จนถึงมือผู้บริโภค ถือว่าเป็นการผลิตอาหารที่ถูกสุขอนามัยที่สุดชนิดหนึ่งของโลก ปัจจุบันมีผู้บริโภคอาหารฮาลาลที่เป็นชาวมุสลิม 2,200 ล้านคน หรือ 29% ของประชากรโลกที่มีอยู่ 7,800 ล้านคน ซึ่งมูลค่ารวมของตลาดอาหารฮาลาลโลกสูงถึง 35 ล้าน7แสนล้านบาท โดยประเทศที่เป็นผู้ส่งออกอาหารฮาลาลมากที่สุดได้แก่ สหรัฐอเมริกา เนเธอร์แลนด์ บราซิล เยอรมนี จีน ส่วนประเทศสมาชิกองค์กรความร่วมมืออิสลามหรือ OIC ที่นำเข้าอาหารฮาลาลมากที่สุดคือ อินโดนีเซีย บังคลาเทศ อียิปต์ ไนจีเรีย ปากีสถาน ปี 2562 ไทยส่งออกสินค้ากลุ่มอาหารฮาลาลไปทั่วโลกรวมมูลค่าประมาณ 930,000 ล้านบาท ตลาดใหญ่ที่สุดคือ จีน สหรัฐอเมริกา และญี่ปุ่น ในจำนวนนี้ส่งไปกลุ่มประเทศ OIC 57 ประเทศ มูลค่ารวม 160,000 ล้านบาท อาหารฮาลาลส่งออกหลักของไทยคือ น้ำตาลทราย มูลค่า 44,000 ล้านบาท ข้าว มูลค่า 42,000 ล้านบาท อาหารทะเลกระป๋องและแปรรูป มูลค่า 20,600 ล้านบาท อาหารสำเร็จรูปและเครื่องปรุงแต่งอาหาร มูลค่า 7,700 ล้านบาท และเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงได้มีการจัดตั้ง E-Industrial Park ฮาลาล สวนอุตสาหกรรมแห่งแรกขึ้นที่จังหวัดยะลา โดยมีแนวคิดการพัฒนาบนฐานอัตลักษณ์ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อส่งเสริมสินค้าและบริการที่เป็นรูปแบบฮาลาลและนวัตกรรม และหากพูดถึงอัตลักษณ์ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นเมืองต้นแบบการพัฒนาที่พึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน สินค้าฮาลาลที่เด่นชัดมีชื่อเสียงในระดับประเทศ และเป็นสินค้าฮาลาลส่งออกได้ คงจะหนีไม่พ้นไก่เบตงและหมี่เบตงครับ หมี่เบตง ผลิตภัณฑ์อาหารที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มานานกว่า 200 ปี เป็นที่นิยมของผู้บริโภคชาวมุสลิมทั่วประเทศ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียและสิงคโปร์ เพราะได้รับการรับรองฮาลาล
ทางกลุ่มมีแนวคิดว่าทำหมี่ที่มีตราฮาลาล ในเจ้าเดียวในเบตง ก็จะทำให้หมี่เบตงของเรานี้ เป็นที่รู้จักของประชาชน จะทำให้กลุ่มแม่บ้านหมี่ของเรานี้ มีรายได้ดีขึ้น
ส่วนไก่เบตงเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดยะลาที่เรียกได้ว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย เพราะมีความต้องการในตลาดสูง แต่ระยะเวลาในการเลี้ยงจนได้ขนาดกลับนานกว่าไก่เศรษฐกิจพันธุ์อื่นๆ จึงทำให้มีราคาสูง ไก่เบตงกำลังอยู่ระหว่างการขอขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI เหมือนกับส้มโชกุนเบตง ปลาพลวงชมพู หรือปลากือเลาะ ทุเรียนสะเด็ดน้ำยะลา ซึ่งจะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าจากมาตรฐานการรับรอง GI ในการตรวจสอบคุณภาพของสินค้า เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคได้
จุดเด่นของไก่เบตงเลยก็คือเนื้ออร่อยครับ หนังมันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว ใช้ไก่อื่นทำก็ยังอร่อยสู้ไก่เบตงไม่ได้ การเปิดสวนอุตสาหกรรมฮาลาลนี้ จะมีผลดีกับเกษตรกรเยอะมากครับ เพราะว่าเราสามารถแปรรูปเป็นไก่แช่แข็งส่งไปจำหน่ายได้ทั่วประเทศ เราสามารถขยายกำลังพันธุ์ผลิตได้เพิ่มขึ้น เพราะเรามีตลาดที่กว้างขึ้นครับ
ครับก็ขอเชิญชวนเกษตรกรนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากเลี้ยงอยากมีนะครับเพื่อทำธุรกิจในด้านนี้นะเลี้ยงไก่เบตง ท่านไม่จำเป็นจะต้องคนเบตงก็ได้ คนที่อื่นก็ได้ แล้วก็ติดต่อกับปศุสัตว์อำเภอทุกอำเภอนะครับ แสดงความจำนงเอาไว้ โดยที่ว่าทางเราก็จะรับรองพันธุ์แท้ว่าเป็นไก่เบตง เพื่อให้มันเหมาะสมและอร่อยคงคุณค่าของไก่เบตงอีกนะครับ
การจัดตั้งสวนอุตสาหกรรม นวัตกรรม และเทคโนโลยีสินค้าฮาลาลหรือ e-Industrial Park ฮาลาลเป็นแนวทางแห่งการสร้างความมั่นคงในพื้นที่ ด้วยการพัฒนาสินค้าฮาลาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ เกิดความร่วมมือในลักษณะของเครือข่าย ความร่วมมือภาคประชาสังคมที่แข็งแกร่ง และกระจายสู่ภูมิภาคต่างๆ ของประเทศ โดยการบูรณาการสรรพกำลัง เพื่อให้เกิดศูนย์ฮาลาลที่รวบรวมองค์ความรู้การผลิตการแปรรูปและการจัดจำหน่ายไว้ในที่เดียว เพื่อให้สินค้าฮาลาลไทยคุณภาพสูง สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ สนับสนุนโดย ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร